เห็นผู้คนมากมายที่รู้ว่าพระเยซู ทรงเป็นมากกว่าคนธรรมดา ตาบอดกลับหายดี โรคที่เคยเป็นพระองค์ทรงรักษา ทรงเห็นคุณค่า ของคนทุกคน
พี่น้องที่รัก วันนี้เราได้ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้า3บท บทแรก เป็นหนังสืออพยพ ซึ่งเป็นหนังสือในพันธสัญญาเก่า ซึ่งได้พูดถึง มิติ ของความรักหลายประการ พระเป็นเจ้าตรัสว่า พระเจ้า ทรงรัก และทรง ดูแลชนชาติอิสราเอล พาเขา ออกจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ และพาเขามาสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา อันนี้เป็นความรักที่พระเป็นเจ้าพระองค์มีต่อชาวยิว เพราะฉะนั้นเมื่อชาวยิว ได้รับความรักจากพระเจ้าแล้ว เขาจะต้องแสดงความรักต่อคนอื่น ต่อคนต่างชาติ เขาจะต้องดูแล คนที่อ่อนแอกว่า ไม่ว่าจะเป็นหญิงม่าย ลูกกำพร้า และถ้าหากว่าเขาไปยึด เสื้อคลุมของเพื่อน มา เขาจะต้อง ส่งกลับคืนก่อนตะวันตกดิน นี่คือสิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์ได้สอน และโมเสสได้บันทึกเอาไว้ ในหนังสืออพยพ ส่วนหนังสือเล่มที่2นั้น เป็นบทจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเทสโลนิกาฉบับที่1นักบุญเปาโลได้ชื่นชมชาวเทสโลนิกา ว่าเอาละแต่ก่อน พวกเขานั้นได้ดำเนินชีวิตออกนอกลู่นอกทาง เขาไป นับถือพระเท็จเทียม เขาไปนับถือสิ่งที่ไม่ใช่พระ อาจจะไปไหว้จอมปลวก อาจจะไปขูดต้นไม้เอา3ตัว หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้ ชาวเทสโลนิกานั้น ได้กลับมาหาพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่ดี นักบุญเปาโล ชื่นชม ให้กำลังใจและขอให้ชาวเทสโลนิกาซึ่งกลับมาหาพระเจ้าแล้วนี้ ได้ดำเนินชีวิตให้ดีต่อไป ส่วนหนังสือเล่มที่3นั้น เป็น บทพระวรสารซึ่งบันทึกโดยนักบุญแมทธิว ที่พวกเราได้อ่านพร้อมกัน เราจะเห็นว่าเป็นตอนที่ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ ต้องให้คำตอบ กับคนสองกลุ่ม กลุ่มแรกที่พระเยซูคริสต์เจ้าให้ก็คือพวกซัดดูสี ใน สัปดาห์ที่แล้วที่เขาถามเรื่องการกลับคืนชีพ เรื่องบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งนะ แต่งงานกับผู้หญิงคนแรกคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกคนที่เจ็ด แล้วก็ภรรยาเขาทั้ง7คนตายหมด และที่สุดนั้น เขาก็ตาย แล้ววันที่ปลุกให้กลับคืนชีพ เขาจะเป็น สามีของใคร ใครจะเป็นภรรยาของเขาเพราะว่าเขาเป็นสามีกับผู้หญิงทั้ง7คน พระเยซูคริสต์เจ้าก็ตอบพวกซาดูสีว่า กลับคืนชีพแล้วนะไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว พวกซาดูสีก็เลยอึ้งไป อึ้งไป นี่ก็คือพวกแรกนะ เป็นพวกที่ สนใจในเรื่องของการเมืองนะเป็นพวกที่เป็นผู้ครอบครองอำนาจของสภาของศาล นี่พวกซัดดูสี พวกที่สองในวันนี้ที่มาลองเชิงพระเยซูคริสต์เจ้าก็คือพวกฟาริสี ก็คือพวกที่ สนใจในการกำหนดกฎเกณฑ์แล้วก็ถือว่าตัวเองนั้นดีกว่าคนอื่น แต่ดีแต่ภายนอกเป็นพวกที่มือถือสากปากถือศีล จริงๆพวกซัดดูสีกับฟาริสีนั้น มันไม่กินเส้นกันนะ พวกนี้มันเกาเหลามันไม่กินเส้นกัน แต่ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมา ทั้งซัดดูสีและฟาริสี ไม่ชอบขี้หน้าพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มาชี้โป้งๆเลยว่าพวกเจ้าทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นพวกมือถือสากปากถือศีล เป็นพวกที่มีอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจในการแสวงหาผลประโยชน์สำหรับตัวเอง เพราะฉะนั้นซัดดูสีกับฟาริสี ซึ่งไม่เคยกินเส้นกันเลยนะตอนนี้รวมหัวกันนะ มาซัดพระเยซูคริสต์เจ้า อันนี้ถ้าเรียกก็คงจะบอกว่าเป็นพวกสมคบคิด สมคบคิด หรือภาษาของบางคนเขาบอกว่า ฝนตกขี้หมูไหล คนจันไรมารวมกัน เพราะฉะนั้นคนจันไรก็คือฟาริสีแล้วก็ซัดดูสีมารวมกันซัดพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นมาชี้ถูกชี้ผิด ถามว่าพระเยซูคริสต์เจ้าตอบว่ายังไงในวันนี้เมื่อเขาถามว่าบัญญัติข้อใด ยิ่งใหญ่ที่สุด พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าบัญญัติข้อแรกคือจงรักพระเป็นเจ้า สุดจิตใจ สุดสติปัญญา และสุดวิญญาณของเจ้า อันนี้เป็นบัญญัติข้อแรกข้อเอกเลย และประการที่สองก็คือว่าจงรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเอง สรุปแล้วบัญญัติ ของศาสนาคริสต์ มีข้อเดียว ก็คือจงรัก พี่น้องวันนี้เราก็คงมาดูว่า เราจะรักพระเป็นเจ้าและเราก็รักเพื่อนมนุษย์อย่างไร ประการแรกก็คือว่า ทำไมเราต้องรักพระเป็นเจ้าพี่น้อง ทำไมเราต้องรักพระเป็นเจ้า พี่น้องเคยถามไหม เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมเราต้องรักพระเป็นเจ้า คุณพ่ออยากจะบอกว่า สาเหตุที่เราต้องรักพระเป็นเจ้าเนี่ยเพราะว่าพระเป็นเจ้าน่ารัก เพราะว่าพระเป็นเจ้าน่ารัก คนที่มีภรรยาคนที่มีคู่ชีวิตถามว่าทำไมจึงชอบคนนี้ เราก็ตอบง่ายๆเพราะว่าเขาน่ารัก เขาน่ารัก เรารักพระเป็นเจ้าเพราะว่าพระองค์น่ารัก นักบุญยอห์นบทที่1ได้พูดบอกว่าพระเป็นเจ้าทรงเป็นความรัก อันนี้ก็ยังไม่ชัดอีก ถามว่าพระเป็นเจ้าเป็นความรักอย่างไรพี่น้อง พี่น้องคงจะเคยไปเที่ยว น้ำตก พี่น้องเห็นน้ำตกโหสวยมากเลยนะ และพี่น้องคิดต่อไหมว่าใครสร้างน้ำตก ทำไมมันสวยขนาดนี้ มีตาสีตาสาไปสร้างน้ำตกได้ไหม ไม่ได้นะ ใครมนุษย์มีมนุษย์คนไหนสามารถสร้างน้ำตกธรรมชาติที่มันสวยงามได้นะเราคิดต่อไปเนี่ยนะ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนคนไหนที่สามารถจะสร้างน้ำตกธรรมชาติที่สวยงามได้ สำหรับเราชาวคริสต์เราก็ย้อนหลังไปว่า ผู้ที่สร้างธรรมชาติอันสวยงามเป็นต้นน้ำตกเนี่ยที่สวยมากเลยเนี่ยนะ คือผู้ยิ่งใหญ่ และผู้ยิ่งใหญ่บุคคลนั้นเราเรียกว่าให้ชื่อพระองค์ว่าพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระเจ้าน่ารัก โดยที่พระองค์แสดงความน่ารักของพระองค์ออกมาผ่านทางสิ่งธรรมชาติที่น่ารักและสวยงาม พี่น้องเคย มองดวงอาทิตย์ตอนที่มันขึ้นแล้วก็ตอนที่มันตกไหม ตอนที่มันตกนะใครที่ไปเที่ยว แหลมพรหมเทพ ที่ภูเก็ตนะเราก็จะเห็นโอ้โหดวงอาทิตย์มันสวยจริงๆ แล้วจะมีมนุษย์หน้าไหนที่จะสามารถสร้างดวงอาทิตย์แบบนี้ได้ไหม มันสวยจริงๆอ่ะ และธรรมชาติที่สวยงามอย่างเงี้ย เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า แล้วเวลา ใกล้จะลอยกระทงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดือนเพ็ญโอ้โหดวงจันทร์มันสวยมันสวยตั้งแต่มันไม่เพ็ญอีกนะมันค่อยๆขึ้นมามันค่อยๆเต็มดวง แล้วเราก็เห็นมันสวย ใครสร้างดวงจันทร์ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนสามารถสร้างดวงจันทร์ได้ มีแต่บุคคลที่ทรงสรรพานุภาพ ซึ่งเราให้ชื่อบุคคลนั้นพระบุคคลนั้นว่าพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อ พระผู้ทรงสรรพานุภาพซึ่งเราให้ชื่อพระองค์ว่าพระเจ้า ให้สิ่งที่น่ารักไม่ว่าจะเป็นน้ำตกไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เราหายใจไม่ว่าจะเป็นน้ำที่เราดื่ม นี่คือความรัก ที่พระองค์ให้กับเรา ถ้าพระองค์น่ารักอย่างเนี้ย ใจเราจะแข็งไปไหน เราจะไม่รักพระองค์เชียวหรือ เพราะนั้นพี่น้องนี่คือสิ่งแรกเหตุผลแรกว่าทำไมเราต้องรักพระเจ้า เหตุผลประการที่สองก็เกี่ยวเนื่องกับเหตุผลแรกก็คือเรารักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรา ในพระคัมภีร์บอกเลยว่า ก่อนที่พระเป็นเจ้าพระองค์จะสร้างมนุษย์ พระองค์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ครบถ้วนก่อน เหมือนกับสร้างบ้านให้พร้อม ที่จะให้ลูกของพระองค์เกิด เมื่อพระองค์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างอาหารการกินอากาศดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวน้ำท่า ที่ดินบริบูรณ์แล้วเสร็จแล้วพระองค์จึงสร้างมนุษย์ พระองค์สร้างมนุษย์มาเพื่อที่จะให้มนุษย์ได้อยู่ในโลกอย่างมีความสุข นี่แสดงว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ รักเรา เมื่อพระเจ้ารักเราแล้ว เราจะต้องเป็นลูกที่กตัญญู ตอบแทนความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะนั้นพี่น้องเราเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ตอนนี้เราก็จะมาถามว่าเราจะรักพระเป็นเจ้าได้อย่างไร ไม่ยากเลยพี่น้องประการแรก เราคิดถึงบทบัญญัติที่เราท่องอยู่เสมอ บทบัญญัติ10ประการเนี่ยขึ้นต้นด้วยอะไรพี่น้อง ขึ้นต้นด้วยคำว่า จง นมัสการพระเจ้าผู้เดียวของเจ้า จงนมัสการพระเจ้าผู้เดียวของเจ้า แต่ว่าคนเราทุกวันนี้ ไปนมัสการอะไรพี่น้อง บางคนแม้แต่พระเจ้าพระสงฆ์ พระเถระผู้ใหญ่ บางทีก็ไปนมัสการเงินทอง เห็นเงินทองสำคัญกว่าพระเจ้า เห็นอำนาจ เห็นหน้าที่สำคัญกว่าพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้แสดงว่าเราไม่ได้แสดงความรักต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักเนี่ยวันเนี้ยนะที่เรามาเนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่า เราสำนึก ว่าเราจะต้องมานมัสการพระเจ้าผู้เดียวของเจ้า แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าศาสนาคริสต์เรานั้นก็จะสอนไม่ให้พี่น้อง ไปหลง ในเรื่องของเจ้าเข้าทรงในเรื่องของสุแปติสัง ในเรื่องของเหล็กไหล ในเรื่องของสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้า ประการต่อมาก็คือว่า วันพระเจ้า อย่าลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นอกจากให้ออกพระนามพระเจ้าอย่างดีแล้วด้วยการสวดภาวนาด้วยการสรรเสริญแล้ว ประการต่อมาที่สำคัญที่พี่น้องทำในวันนี้วันพระเจ้าอย่าลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์วันฉลองบังคับ ที่พี่น้องมา สรรเสริญพระเจ้ามาโมทนาพระคุณพระองค์นี่เป็นการ แสดงความรักต่อพระเจ้า เป็นการแสดงว่า เรามีพระเจ้าอยู่ในหัวใจ เรามีพระเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่ ช่วยเรา เพราะนั้นพี่น้องการมาวัดวันอาทิตย์การนมัสการพระเจ้า ผู้เดียวของเจ้าการให้พระเป็นเจ้าเป็นที่หนึ่ง ในหัวใจของเรา นี่เป็นการแสดงความรักต่อพระเจ้า ประการต่อมาก็คือว่า พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าเราจะต้องรักเพื่อนมนุษย์ด้วย ถามว่าทำไมเราต้องรักเพื่อนมนุษย์ เพราะว่า เรามนุษย์นี้ มีพระเจ้าประทับอยู่ เราทุกคนมีพระเจ้าประทับอยู่นะพี่น้องเวลาที่พี่น้อง ด่าเพื่อนเวลาที่พี่น้องตีเพื่อน เวลาที่พี่น้องเบียดเบียน ทำให้เพื่อนทำให้คนรอบข้างของเรานั้น มีความทุกข์ แสดงว่าพี่น้องนั้นกำลัง ตีพระเจ้า กำลังเบียดเบียนพระเจ้า กำลังเอาเปรียบพระเจ้า เพราะฉะนั้นนะในการที่ เรา รักเพื่อนมนุษย์เพราะว่าเราเชื่อว่า พระเจ้านั้นประทับอยู่ในเพื่อนมนุษย์ ประการต่อมาก็คือว่า เราสำนึกว่าเรานั้นเป็นพี่น้องกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีพระบิดาองค์เดียวกัน เรามีพระบิดาองค์เดียวกัน พระบิดาของเราก็คือพระเจ้า เมื่อเรามีพ่อองค์เดียวกัน เราก็เป็นพี่น้องกัน นะพี่น้องกันนั้นก็จะต้องรักกัน นะจะต้องแบ่งปันกัน แล้วประการสุดท้ายก็คืออะไร ทำไมเราจึงต้องรักกัน เพราะว่า เรา เป็นผู้ที่ อยู่ในสังคมแล้ว เราอยู่คนเดียวไม่ได้ เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข เพราะว่าเราแต่ละคนนั้นเปรียบเหมือนกับอวัยวะของกันและกัน คนที่เป็นชาวนา ก็สำคัญ ชาวนานั้น ปลูกข้าว ถ้าไม่มีชาวนาปลูกข้าว คุณครูจะเอาข้าวที่ไหนกิน ชาวนามีลูก ชาวนาก็ไม่สามารถที่จะสอนหนังสือเขียนกอไก่กอกาให้กับลูกได้ ชาวนาก็ต้องส่งลูกเข้ามาโรงเรียน แล้วก็ครูก็จะ สอน ลูกของชาวนา เห็นไหมครับ เพราะนั้นต่างคนต่างทำหน้าที่ แล้วก็ช่วยเหลือกัน ชาวนาป่วย ต้องไปไหน ก็ต้องไปหาแพทย์ แพทย์ก็มีหน้าที่ในการรักษา แต่ว่าในขณะเดียวกัน แพทย์เองก็ต้องพึ่งชาวนาด้วย เพราะว่า แพทย์ต้องกินข้าว ถ้าไม่มีชาวนา แพทย์ไม่มีข้าวกิน นะ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นหรือว่าแพทย์ด้วยกันก็เหมือนกันนะ ถ้า แพทย์ซึ่งชื่อนายกนะเป็นไส้ติ่งอย่างเงี้ยนะเป็นไส้ติ่ง เขาก็ไม่สามารถที่จะผ่าตัดตัวเองได้ เขาก็ต้องให้แพทย์อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนเขาซึ่งเป็นแพทย์นะครับ ผ่าตัดให้เขา เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคนเรานะซึ่งอยู่ในสังคมเนี่ยก็จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้นะโอกาสที่เรามาร่วมถวายบูชามิสซาซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้ สอนเรานะว่าบัญญัติเอกก็คือรักพระเป็นเจ้า แล้วก็บัญญัติรองลงมาก็คือรักเพื่อนมนุษย์ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำสองบัญญัตินี้นะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ก็เท่ากับว่าเราได้ปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ความรักแท้นั้นจะต้องมีการกระทำนะ ความรักที่ไม่มีการกระทำก็คือความรักที่ตายแล้ว และความรักที่จะเกิดขึ้นได้นั้นจะต้องเกิดจากความเสียสละ เราจะเห็นว่าเวลาที่เราจุดเทียนเนี่ยนะถ้าเราเปรียบเสมือนว่าเทียนเนี่ยเป็นตัวของเรา เปลวเทียนเปรียบเสมือนความรัก เปลวเทียนจะลุกอยู่ได้เพราะว่าแท่งเทียนนั้นละลาย เพราะนั้นความรักจะเกิดขึ้นได้ ตัวเราเองนั้นจะต้องเป็นผู้ที่เสียสละ เพราะนั้นความรักนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากว่าตัวเราเองนั้นไม่เสียสละ ตัวเราเองนั้นไม่ลดตัวเราลงตัวเราเองนั้นไม่ตัดทอนตัวเราลง เหมือนกับไม้กางเขนนะที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักซึ่งมีทั้ง ไม้ตั้งแล้วก็ ไม้นอน ไม้ตั้งนั้นเป็นความรักจากพระเป็นเจ้าลงมาสู่มนุษย์และจากมนุษย์ขึ้นไปสู่พระเจ้า ส่วนไม้นอนนั้นเป็นความรักของเรามนุษย์นะซึ่งจะต้อง รักคนในระดับเดียวกัน แต่ว่าความรักนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าไม้ตั้งก็คือตัวเราตัวกูของกู ไม่ถูกตัดไม่ถูกทอนไม่ถูกเสียสละ โดยไม้นอน เพราะนั้นสัญลักษณ์ของ ไม้กางเขนก็เป็นสัญลักษณ์ของความรัก เพราะนั้นพี่น้องที่รักในวันนี้ก็อยากจะให้พี่น้องได้นำสิ่งเหล่านี้ไปไตร่ตรองที่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่า บัญญัติของเราก็คือบัญญัติแห่งความรักก็คือรักพระเป็นเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเองขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขนสิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ รักแม้ต้องยอมหยุด หายใจ